สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ สองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะมาทำแกงส้มขาหมูกับหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองที่วันนั้นจี้เพ็กดองเอาไว้นะเนี่ย วันนี้จะมาเปิดให้ดูอีกทีนะคะ เกือบเดือนแล้ว สภาพเขาก็ยังดีอยู่ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ดำ ยังขาวจั๊วะอยู่เห็นไหม นี่อับจะมาเอาเอาโถมาเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็บอกเออดองแล้วหายเก็บหายไปเลยนะที่วันนี้จะไม่ดูทีจะเอาหน่อไม้นี่ขึ้นมา แล้วเราจะมาแกงกับขาหมู ขาหมูนี่ต้มเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราถ้าเราไม่ต้มก่อนเราไปแกงสดๆมันจะไม่เปื่อยง่าย มันจะมันช้า เราต้มพอสุกเนี่ย พอสุกพอประมาณสุก ก่อนอื่นก็ขาหมูนี่เราก็เอามาถึงก็ทำให้สะอาดนะ เดี๋ยวนี้ตามร้านเขาจะเผามาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นให้เป็นชิ้น แล้วเอาเกลือเราไปขยำขยำล้างน้ำฟาร์มฟาร์มคาวออกให้หมดแล้วต้มน้ำให้เดือดลวกลงไปปุ๊บหนึ่งน้ำเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วก็มาต้ม ต้มน้ำน้อยๆประมาณ ยี่สิบ นาที จะไม่ถึง ยี่สิบ นาทีดีนะเนี่ย ปลาหนังหมูนี่หมูนี่ยังแข็งอยู่นะ พอพอสุกแค่นั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่อง เครื่องเราเคยทำให้ดูแล้วนะคะ เครื่องแกงส้มแกงส้ม
ไปย้อนดูได้นะ
แกงส้มแบบทางใต้นะคะ เอ่อ พริกสดด้วย พริกแห้งด้วย ขมิ้นสด เนี่ยสีสันมันจะสวยอย่างนี้
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ
อ่าแล้วก็มีกะปิเนี่ยกะปิประมาณสองช้อน เครื่องนี่ประมาณสองขีดกว่าๆ เพราะขาหมูนี่กิโลครึ่งนะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ เกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา ถ้าเผื่อมันยังไม่เปรี้ยวจัดก็บีบมะนาวใส่สักหน่อย เตรียมมา เราต้องดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าชิมแล้วมันออกน้ำหน่อไม้เปรี้ยวเยอะ เราก็ต้องไม่ต้องใส่มาก มะนาวนี่ไว้ปรุงทีหลัง
เห็นเห็นมีคนเคยบอกมีคนเขาบอกว่าแกงส้มบางที่เขาไม่ใส่น้ำตาลจริงไหม
นั่นนะที่เล่าให้ฟังว่าแกงส้มบางที่ไม่ใส่น้ำตาล ปลาเสียลอยจริงๆ มาแกงส้ม แม่ออกแต่เปรี้ยวอย่างเดียวกับเผ็ด เฮ้ย ทำไมรสอย่างนั้นนะ
มันได้
มัน มันเหมือนกับไปทางเดียวไม่มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
ตรงอย่างเดียวเลยนะ
ตรงอย่างเดียวมันไม่อร่อยคนใต้คนทางนู้นก็ยังต้องมีน้ำตาล
เปรี้ยวเค็มอย่างเดียวเลยนะ
เกลือ
มาตัดซะหน่อยหนึ่งนะ
ไอ้เนี่ยเขาตัดสักหน่อย
เขาเรียกว่าเชื่อมรสชาติใช่ไหม
เออ มันจะอร่อย ใช่ไหม
อืม
ถ้าเราทำแบบข้าวคนทางบางบางภาคนะคุณนะ น้ำตาลเขาก็ไม่ใส่อ่า
บางที่นะ
วันนั้น บางที่วันนั้นมีอยู่เจ้าหนึ่งเขาเหมากับข้าวไปในงาน เออเขาเรียกจี้เพ็กว่าชิมหน่อยสิจี้เพ็กแกงส้มนี่อร่อยไหมเราก็ไม่รู้ว่าคนทำยืนอยู่ข้างๆเราก็บอกว่าโอ้ยปลาดีจังเลยปลามงปลานี่ใช้ได้ปลาอร่อยแล้วก็แกงเนี่ยแต่ว่าเครื่องเราใช้ได้แล้ว แต่เผลออย่างเดียวอะไรรู้ไหม ตรงไปอย่างเดียวคือเปรี้ยวกับกับกับเครื่อง ยังขาดอยู่รสหนึ่งนะยังขาดน้ำตาลอยู่รสหนึ่งเขาบอกว่าบ้านเขาไม่กินน้ำตาลไอ้คนทำบอกเขาไม่กินน้ำตาลเขาบอกเขาแกงให้อย่างนี้ปลาไม่เหม็นคาวก็บุญแล้วว่ะเราบอกสมัยนี้นะใครจะแกงให้ปลาเหม็นคาว
อืมใช่ใช่บางคนเขาไม่กิน
น้ำเดือดเขาใส่ของคาวใส่ปลาลงไปเขาจะไม่คนเด็กเล็กๆก็ยังรู้เขาไม่ต้องคนกันอยากคนสุกหน่อยแล้วตอกเติมตอกคนตอกชิมเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยนะคะเนี่ยหน่อไม้หน่อไม้ที่จี้เพ็กดองมานะนี่เกือบเดือนแล้ว วันนี้วันนี้เราจะเอามาแกงส้มเรายกทั้งโถมาให้ดูนะว่า
ยังขาวอยู่เลยนะ
ยังขาวอยู่ยังสวยอยู่ ยังสวยหน้าตายังดีอยู่ให้ดูนะ
ที่บอกว่าที่ที่วันนั้นดองใส่ไฮเตอร์ด้วยใช่ไหม
ไม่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 อย่าไปทำอย่างนั้นบาปกรรมเวรกรรมไอ้นี่เราดองแล้วเราจะเอามาให้เขาดูอีกว่าเนี่ยของจริงของแท้โบราณเขาดองอย่างนี้สูตรโบราณ ก็ยังดีอยู่นะแต่เราก่อนอื่นเราตักขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องมาล้างทำการล้างหน่อยถึงตอกแกง
ต้องล้างอีกทีนะ
นำไปล้างเดี๋ยวมันมันเปรี้ยวมากไป นี่มันเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวหอมหอม อืม อยากเปรี้ยว ยิ่งกว่ากินน้ำกินน้ำส้มสายชู นี่ เราจะเอามาแกง ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะจริง ต้องเดี๋ยวเขาหาว่าดองหน่อไม้แล้วโถหน่อไม้หายไปไหนอีกใช่ไหม เอามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนคลับของจี้เพ็กได้เห็นว่า อยู่นี่อยู่นี่ยังอยู่นะไม่หนีไปไหน
วันนั้นมา วันนั้นมาผัดหมูสามชั้นไปแล้ว
อืมใช่ใช่เดี๋ยว
อันหนึ่งนะ อันนี้ที่เป็นยาแกงส้มให้ดูนะ
เอามาให้เขาดูดีอีกทีดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าโถอยู่ในโถลายคามมันก็หายไปไหน
อันนี้ต้องใช้ชื่อเป็นแกงส้มขาหมูหน่อไม้ดองเอง
ได้ไหม หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเองเนี่ยแค่นี้ ขาหมูประมาณโลครึ่ง อ่าหน่อไม้แค่นี้ก็พอแล้วนะคะแต่เนื้อมันแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะใช้ เราต้องมาเอาน้ำ ล้างหน่อย
อ๋อล้างน้ำนี่เลยนะ
อืม ล้างสักหน่อย อย่าให้มันเปรี้ยวเกินไป ชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างนะปนลงไป
อืมใหญ่ๆอร่อย กินสะใจ <laughs> นี่ล้างน้ำเดียวนี่เหรอ
ล้างน้ำเดียวพอ ให้ความเปรี้ยวออกมาสักหน่อย
ก่อนกินตอนเด็กๆเขาหั่นจนบางนะแล้วชิ้นใหญ่ๆพับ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 กินเข้าไปอร่อยดีนะ
มันเข้าเครื่องเวลาแกงก็เรียกว่า
ใช่
มันเข้าเครื่องดี อืม
ยิ่งหั่นบางยิ่งอร่อยนะเขาใช้น่าจะใช้ไอ้ที่
ที่ใส่
แบบใส่มะละกอนะ
ที่เขาถูถูถูนั่นแหละ นึกออกไหมที่เขาถูหัวมันทำกล้วยฉาบหัวมันฉาบที่นั้นน่ะใส่
อืม
ไหนได้ไม่เอาไม้เขาดูเดี๋ยวเขาหาว่าเออดองแล้ว ไม่รู้ผลงานเป็นยังไงก็เก็บหายไปเลยใช่ไหม
แสดงเขาบอกว่าเดี๋ยวดองกินไม่ได้จี้เพ็กขี้ฮก
นั่นแน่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  นั่นแน่ ปูราเดียวปูจอเล่แล้วมันเราก็เรียกปูจอเล่ เข้าใจไหม คนใต้ว่าปูจอเล่
มีคนถามว่าจี้เพ็กทำอาหารเนี่ยทำเอาไปไหน อืม <laughs> ก็ทำกินสิครับ
ทำกินที่บ้านบ้างถ้าเป็นพวกขนมเยอะๆก็พาไปที่เออเวลาทำการประชุมเพื่อนๆอะไรก็ได้กินกันพาไปแจกเพื่อนเขา
แจกเพื่อนบ้าน
ได้กินกันถ้าทำขนมเยอะๆก็เพื่อนบ้านเดินกัน
นะไม่ใช่ทำโชว์อย่างเดียวนะจี้เพ็กทำกินนะ
บ้าน เดินทุกบ้านทุกบ้านเดินแถวเนี้ย วันนั้นทำขนาดไหว้เต่าอ่ะมาถึงใส่ถุงก็แจกมันกัน บ้านนู้นบ้านนี้แจกเนี่ยมีเครื่องอยู่แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวเราไปครัวร้อนเลย
อ่ะไป
จะทำแล้วนี่เข้าใจกันแล้วนะหน่อไม้ก็ยังเหลืออยู่อีกได้ยังทำได้อีกเนี่ย
อ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะถ้าใครจะดูดอกไม้
เออ ดองแล้วจะกินได้ตลอดเลย
จี้เพ็กดองไว้ให้ดูแล้วนะ
อืมเนี่ยยังขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะผิวพรรณยังไม่เปลี่ยนเลย อ่ะไปโอเคตามมา
จี้เพ็กลวกหน่อไม้นะ
ต้องลวกก่อนจะกินจะอะไรต้องลวกแม้กระทั่งเราดองเองก็จริงแต่ว่าเราจะกินเราต้องลวก ไว้ในหลายวันมันเริ่มเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวจี๊ดเลย
ลูกนี้มันจะไม่เปรี้ยวเกินด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันก็ไม่พังแรง
จะไม่ผัง
<laughs> ภาษาบ้านเรา ปรั่งแรงมันจะไม่ปรั่งแรง ลวกขาหมูด้วย
เราใช้น้ำเดียวกันเหรอ
ได้ไม่เป็นไร อันนี้มันไม่ใช่คาว เราเอาให้มันบาลาปีรา จะลวกให้ดูลวกน้ำเดียวกันได้ ตำรวจไม่จับนะ ลวกให้น้ำเลือดน้ำคาวมันออก
นี่หลังจากกินเจจี้เพ็กหยุดทำคลิปไปหลายวันนะพักผ่อนหลายวันนะ
อืม มันมันบุกบุกก็ไปโน่นไปนี่ไประหว่างกินเจนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่านี่มันจะลงมา
เนี่ยแฟน แฟนแฟนเขารออยู่หลายวันแล้วนะเนี่ย
อย่าลงมาทำของคาวแล้วเนี่ย หม้อต้มเลยต้มขาหมูสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะเนี่ยขาหมูใส่ลงไป ต้มให้มันสุกสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเดี๋ยวก็ว่ากัน ฝาให้ขาหมูสุกสักนิดก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อเนื้อขึ้นมาเดี๋ยวเอาแต่น้ำมันเคี่ยวเครื่องก่อน
ต้องแยกใช่ไหม
อืมเคี่ยวเครื่องให้หอมก่อนต่อเอาขาหมูใส่ไปแล้วเดี๋ยว ตักขาหมูขึ้นมาก่อนนะคะ นี่เราเราจะใช้ส้ม ส้มไฟนะใส่ส้มไฟส้มแขกอ่ะใส่ส้มแขกสักสองสามเก็บก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็
ส้มแขกนะ
แกงใส่ส้มแขกไปมั่งอะไรมั่ง ในนี้เครื่องแกง
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ่าใส่ใส่น้ำน้ำมะขามกับมะนาวก็ได้นี่เครื่องแกงเครื่องแกงประมาณสองขีดนะขาหมูนี่กิโลกว่าโลสามขีดอันนี้สองขีดแล้วเราก็ใส่ไอ้เนี่ย ใส่ไอ้กะปิกะปิสองช้อนแกงเนี่ยนะ
กะปิ ผสมบัติเครื่องนะ
อืมสองช้อน ประมาณสองช้อนแกงกะปิ อ่าเดี๋ยวเอาเครื่องไปก่อนนะเครื่องไปนะ
นี่เครื่องเยอะนะ
อืมมันจะได้ถึงเครื่องอ่ะ
สองขีด
ใส่ลงไปนะคะ อืมต้มให้เดือดก่อนให้เดือดเดี๋ยวก็ค่อยใส่หน่อไม้ดอง เดี๋ยวก็ปรุงรสนะแกงเหลืองนะเนี่ยแกงเหลืองจริงๆ ที่พี่จะใส่หน่อไม้ดองไปเลยนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะใส่ไปเลย อืมปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้ก่อนปิดเอาไว้ก่อน ความเปรี้ยวมาแล้วยัง
น่าจะเปรี้ยวแล้วแหละไม่ตั้ง
ยังยังยังไม่เปรี้ยว
ยังเหรอ
ความหวานมันมาเลยนะหวานจังเลย ความหวานขาหมูนี่
เมื่อกี้เพกเพิ่มน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกสามช้อนก่อนนะคะ
สาม
แล้วใส่ ใส่น้ำตาลทรายนิดนึง แล้วเราก็ต้องใส่ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย
น้ำ
น้ำตาลปี๊บ
ตีนปั๊บ
อืม
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ไอ้นี่น้ำปลานะ น้ำปลาประมาณสองช้อนช้อนครึ่ง เออสองช้อนได้น้ำปลา น้ำปลาต้องใส่ให้มันหอมด้วย อืมโอ้เวียบเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาจำจำบ้านได้เร็วจัง
น้ำตาลปี๊บเท่าไหร่นะเมื่อกี้
น้ำตาลปี๊บประมาณช้อนหนึ่ง นะนี่ใส่เกลือสักนิดยังขาดความเค็ม ใส่เกลือเพิ่มจักหน่อยก่อนนี่
ประมาณครึ่งช้อน
ครึ่งช้อน
ไม่ถึงปลายปลายช้อนนะ
ปลายปลายช้อนได้ มันไม่ถึงเกลือ โอ้แป๊บเดียวมาแล้วรสชาติดีมากเลย ขาหมูมันสดมันหวาน แม่ว่ายังขาดเปรี้ยวหน่อยนึงนะ
ใส่ไปหมด เปรี้ยวข้นเลยเดี๋ยว
หนึ่ง
วันนั้นใส่ห้าช้อนนะ
อืมสองอันนี้สี่ช้อน ปิดไว้สักพักก่อนนะ อืมขาหมูมันเปื่อยนิดก่อน
เพิ่มอีกนิดนึงนะ
อืมประมาณขาดนิด ให้มันได้สามรสเลยเปรี้ยวหวานเค็ม หน่อไม้อะเค็มน้อยเค็มน้อยออกหวานหวานเปรี้ยวๆตาม รสชาติมันอาจจะอร่อย แกงส้ม วันนี้หอมนะเราใส่นี่ลงไปนะมันหอมหอม
ส้มแขกนะ
อืมถ้าเราไม่ใส่ส้มแขกเราจะใช้ตัวช่วยนะคือมะนาวก็ได้ นะได้สองแบบ อืมเยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมมองมองเลยเดี๋ยวสักขอสิบนาทีแป๊บเดียวอืม โอ้ พุ่ง เข้าเครื่องแล้วเนี่ยเริ่มเปื่อยแล้วนี่ เนี่ยหนังหมูแววว่าเป็น เนี่ยเปื่อยแล้ว มัน
ไปชิมกัน
ชิมกันชิมกัน ชิมกันชิมกันเด้อ นะคะหน่อไม้ดอง กับแกงส้มหน่อไม้ดองกับขาหมู เสร็จแล้วนะคะแกงเหลืองแกงแบบปักใต้นะคะรสเข้มเข้มข้นมากเครื่องก็ปั่นเองเครื่องก็ ผสมเองนี่มันอร่อยจริงๆเลยเข้มข้นสีสันก็สวยตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิมแล้วนะคะ หน่อไม้ของเรานี่ดองเองเนี่ยอร่อยสุดยอดอยู่แล้ว อืม อร่อยจริงๆ เยี่ยม อร่อยมาก
ต้องออกรสอะไรบ้าง
ให้ได้สามรสนะคะเปรี้ยวนำไปก่อน เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวอย่า เปรี้ยวอย่าให้เป็นแหลมมากนะพอเปรี้ยวนำปุ๊บทีนี้มันออกหวานก็ไม่หวานมากหวานมากก็ไม่อร่อยพอเริ่มรส หวานนิดๆแล้วก็เค็มตามไปนิดนึงเค็มก็เค็มไม่มากให้ได้สามรสแต่แกงส้มต้องมีรสเปรี้ยวนำมันจะอร่อย ลองลงมาก็คือความเค็มกับความหวาน หวานนิดๆนะ อ่าอร่อยจริงๆไม่ได้หวานมาก เนี่ยหน่อไม้เราดองเองนี่นะสุดยอดเลยเก็บไว้นี่เป็นเกือบเดือนแล้วเนี่ยครึ่งเดือนกว่าแล้วเนี่ย ยี่สิบแล้วยี่สิบวันแล้วเนี่ยยังอร่อยอยู่ ไว้ได้นานกินได้เป็นเดือน ไม่เสียถ้ามีทำไว้อย่างเนี้ยทำที่เหมือนคลิปคลิปเพ็กสอนไปอ่ะ เก็บไว้ได้นาน แล้วอร่อยจริงๆไม่ได้โม้แกงส้มหน่อไม้กับขาหมูนี่มันจะถูกโฉลกกันมากเลย ถ้าอีกอย่างนึงถ้าเราแกงจริงไปแกงกับปลากระบอกก็อร่อยเหมือนกันถ้าปลานะได้จากพวกปลากระบอกเนี่ยกับหน่อไม้ดอง มันจะถูกสเปคกันเหมือนกัน แต่อร่อยคลิปนี้นะคะเห็นแล้วลูกหลานเด็กๆมาทำตามได้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ยากนะแกงนี่ง่ายๆเครื่องเครื่องที่เพชรก็สมมาให้ดูหมดแล้วที่ผ่านมาแล้วเครื่องแกงส้มเครื่องแกงใต้เรานี่นะ อย่าลืมนะคะเออเห็นแล้วก็ทำตามไม่เข้าใจก็ถามมาได้คนที่ ติดตามคลิปจี้เพ็กแล้วอย่าลืมนะคะถ้าชอบก็ต้องช่วยกันกดไลค์ติดตามให้จี้เพ็กแล้ว subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
บาย
<laughs>